นิยายเสียงเรื่อง รักปักหมุด บทที่3เสียงบรรยายเปิดคลิป ที่เตยหอมเพิ่งอัปโหลดสำเร็จ บางคนเดินสวนทางไป โดยไม่รู้ว่าอีกคนยังยืนอยู่ที่เดิม แต่บางครั้งแค่ได้ฟังเรื่องราวของคนแปลกหน้า เราก็เข้าใจหัวใจตัวเองมากกว่าที่เคย เช้าวันนี้ที่เชียงดาว สายหมอกลอยต่ำ ริมแนวเขา กลิ่นข้าวเหนียวหมูย่างลอยมาตามลม เตยหอม นั่งอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หน้าร้านกาแฟท้องถิ่นเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนเนินริมน้ำ มีแค่โต๊ะ3ตัว เบื้องหน้า คือชายชราเจ้าของร้าน ข้างกายเขามีวิทยุทรานซิสเตอร์ตัวเก่า เปิดเพลงเสียงคลาสสิกคลอเบาๆ สลับเสียงข่าวภาคเช้า ชายชรานั่งชงกาแฟดำร้อน ชงด้วยมือสั่นแต่ใจมุ่งมั่น ป้ออุ๊ยเคยชงกาแฟให้กับคนที่เขารอใครสักคน แต่ไม่กลับมาอยู่หลายปีเลย พ่อเฒ่าเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาว รอยยิ้มยังคงสดใส ไม่ได้ล่วงเลยตามวัย เต้ยหอมยิ้มบางๆ แล้วเขายังมารออยู่ไหมคะ ชายชาราหัวเราะแผ่วๆ พลางส่ายหน้า เขามารอ แต่คนที่เขารอไม่เคยรู้ว่าเขามารอ สุดท้ายกาแฟมันก็ไม่ขมเท่าความเงียบนั่นแหละหนู เต้ยหอมนิ่งไป ก่อนจะขออนุญาตขอถ่ายรูป เธอยกกล้องขึ้นมาเก็บภาพ มือที่เหี่ยวย่นของชายชารา ขณะเทน้ำร้อนลงในกาแฟ เธอไม่ได้ถามชื่อ แต่เธอรู้ว่าเธอจะจดจำเรื่องราวของเขาได้ ไม่ลืม อีกมุมหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ มาตินยืนอยู่ที่หน้ากำแพงร้านกาแฟที่เตยหอมเคยถ่ายไว้ในคลิป โดยบังเอิญ เขากำลังไล่หารูปจากโพสต์ในเพจ และเปิดแผนที่ในโทรศัพท์อย่างเงียบๆ เสียงเขาในคลิป เสียงเก่าที่เขาอัดไว้ยังคงเล่นอยู่ในหูฟัง ถ้าเธอถ่ายภาพในที่แบบนั้น แปลว่าเธอยังมองโลกด้วยสายตาแบบเดิม ฉันจะหาทางไปถึงตรงนั้นให้ได้ เตยหอมลงจากร้านกาแฟแล้วเดินเล่นในตลาดเช้า ระหว่างทางมีหญิงชาราขายดอกไม้พื้นเมืองกำลังบานเต็มตะกร้า แม่เฒ่าคนนั้นยื่นดอกไม้สีเหลืองสดให้เธอ กลิ่นอ่อนๆเหมือนกลิ่นความทรงจำในฤดูร้อน ดอกบัวตองนะลูก บานทั้งปี แต่คนก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่ บางคนชอบดอกที่สวยในฤดูเดียว แล้วก็ลืม พวกที่ยืนอยู่ข้างทางแบบนี้ หญิงสาวหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพหญิงชรากับดอกไม้เหล่านั้น โดยไม่พูดอะไร แต่เธอกลับนั่งลงข้างแผงขายเล็กๆแล้วช่วยหญิงชราขายดอกไม้ด้วยท่าทีอ่อนโยน แม่อุ๊ยเคยมีใครมาช่วยขายดอกไม้แบบนี้ไหมคะ แม่เฒ่า นิ่งอย่างใช้ความคิดสักครู่ก่อนจะเอ่ย เคยเจ้า แต่เขาไปนานแล้ว บางคนเดินไปโดยไม่รู้ว่า ยังมีใครนั่งรออยู่ที่มุมเดิม แต่แม่อุ๊ยก็ไม่โกรธนะ เราแค่อาจจะเดินสวนทางกันเฉยๆก็ได้ บางที เราก็ไม่ได้เสียใครไปหรอก แค่คนคนนั้นเดินเร็วกว่าเรา หรือไม่ก็ หัวใจเขาเดินไปทางอื่นแล้วโดยที่เรายังยืนอยู่ที่เดิม เสียงของเธอบรรยายในวิดีโออีกครั้ง เต้ยหอมกลับมาที่โฮมสเตย์บ้านปองดาว ในช่วงเย็น เธอนั่งเขียนบันทึกลงในสมุดสีเขียวเล่มเดิม วันนี้ฟังเรื่องของใครบางคน หลายคน ใครบางคนที่เฝ้ารอใครบางคนที่เดินจากไป และใครบางคนที่ยังไม่รู้เลยว่าเคยถูกรออยู่ เธอปิดสมุดแล้วยิ้มกับตัวเอง ตลาดเย็นเชียงดาว แสงทองสุดท้ายของวันไล้ขอบภูเขาหลังบ้าน เตยหอมนั่งเรียงภาพในกล้องที่เพิ่งถ่ายเมื่อเช้า ภาพหญิงชรากับดอกบัวตอง ภาพมือของชายชราที่ชงกาแฟ ภาพดอกไม้ริมทางที่ไม่มีใครเหลียวแล เธอเริ่มจัดหมวดภาพในโฟลเดอร์ใหม่ในคอมพิวเตอร์ แล้วตั้งชื่ออย่างไม่ลังเลว่า คนที่เคยรอ เสียงในคลิปวิดีโอที่เธอบันทึกไว้เบาๆดังขึ้นขณะตัดต่อ ไม่ใช่ทุกความรัก จะจบลงด้วยการพบกันอีกครั้ง แต่บางรักก็แค่ เคยงดงามพอให้เรากลับมายิ้มได้ ในวันที่เดินผ่านที่เดิม เต้ยหอมหันมองหน้าจออีกครั้ง แล้วเขียนคำบรรยายใต้ภาพชุดนั้นว่า ฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนแล้ว แต่ในวันที่เราไม่ได้เดินไปด้วยกัน ฉันยังเดินอยู่ ยังไม่กลัวจะหลง ตอนเย็นวันเดียวกันมาตินเพิ่งนั่งรถจากในเมืองมายังย่านชุมชนเล็กๆริมน้ำ เขาถือภาพถ่ายที่เตยหอมเคยโพสต์ไว้ เปรียบเทียบกับบ้านไม้หลังหนึ่งที่ดูคล้ายกัน มันเหมือนตรงนี้ แต่ทำไมเงียบจัง เขาเดินผ่านโฮมสเตย์ที่ปิดประตูไปแล้วหนึ่งแห่ง และต่อไปยังจุดที่มีร้านเล็กๆขายของท้องถิ่นณร้านนั้น มีแม่ค้าคนหนึ่งที่เคยเห็นเตยหอมอยู่บ้าง แม่ค้าเอ่ยขึ้น ผู้หญิงผมยาวตัวเล็กๆที่ชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะ เพิ่งขึ้นรถไปเมื่อวานนี้เอง บอกว่าจะไปต่อเมืองที่มี ดอกไม้บานทั้งปีนะคะ มาตินขอบคุณด้วยภาษาไทยติดสำเนียง ฝรั่ง แล้วเขียนคำว่า เมืองดอกไม้บานทั้งปีลงในสมุดโน้ตเล่มเก่า หน้าสุดท้ายที่เขาเขียนถึงเตยหอมเมื่อ3 ปีก่อน เช้าตรู่วันถัดมา เชียงดาวยังเย็นชื้นด้วยไอแห่งสายฝน เตยหอมนั่งอยู่บนแคร่ม้าริมลำธาร เธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเขียนอีกครั้ง วันนี้ไม่ได้มีบทสนทนาใหม่ ไม่มีชาวบ้านให้สัมภาษณ์ มีเพียงเสียงตัวเอง ฉันเคยคิดว่าการเดินทาง การสวนทางกันเป็นเรื่องเศร้า แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า บางครั้งมันคือทางที่ให้เราเดิน คนละทางเพื่อกลับมารักตัวเองให้ได้ก่อน เธอวางสมุดลง แล้วยกกล้องขึ้นถ่ายภาพตัวเอง สะท้อนในผืนน้ำ ภาพนั้นไม่มีรอยยิ้มชัดเจน แต่มีแววตาที่พร้อมจะไปต่อ ก่อนเธอจะออกเดินทางต่อ เตยหอมหยิบโปสการ์ดอีกใบจากกระเป๋า คราวนี้เธอไม่ได้เขียนถึงมาติน แต่เขียนถึงตัวเอง เตยหอม ถ้าเธอกำลังหลงทางเมื่อไหร่ ขอให้เธอกลับมาอ่านจดหมายฉบับนี้ จำไว้นะ ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเดินต่อได้ แม้ใจยังคิดถึงใครบางคน เธอหย่อนโปสการ์ดใบนั้นลงในตู้ไปรษณีย์ไม้ของโฮมสเตย์ มาตินยืนอยู่หน้าตู้ไปรษณีย์อีกแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ เขากำลังหยิบการ์ดจากร้านหนึ่ง ซึ่งมีตราประทับว่าส่งออกวันจันทร์ เขาไม่ได้รู้เลยว่า ใบที่เตยหอมเพิ่งเขียนยังมาไม่ถึง และใบที่เขาถืออยู่ เป็นเพียงอีกใบที่เธอเคยส่ง แต่ไม่มีผู้รับ เขาเอ่ยถามพนักงานด้วยเสียงที่แผ่วเบา มีจดหมายที่ชื่อเตยหอมส่งกลับมาที่นี่อีกไหมครับ พนักงานส่ายหน้าและพูดติดยิ้ม อ๋อ พี่สาวคนนั้นเหรอครับ เพิ่งจะไปเมื่อวานนี้เองครับ เห็นว่าจะไปเมืองที่ชื่ออะไรนะ มีดอกไม้ตลอดปีอะไรนี่แหละ เตยหอมยืนอยู่บนรถสองแถวที่กำลังวิ่งขึ้นเขา เธอยิ้มอ่อนๆ ให้กับกล้องที่ตั้งขาตั้งบนเบาะข้าง สายลมตีใบหน้าเธอเบาๆ เสียงเธอเอ่ยในวิดีโอตอนท้าย ฉันไม่ได้ตามหาเขาอีกแล้ว แต่หัวใจของฉันยังส่งเสียงอยู่ เพื่อว่าใครบางคนกำลังฟังอยู่ ในทางที่เราอาจสวนทางกันอีกครั้ง พร้อมภาพวิวด้านหลังรถสองแถว ที่ทอดไปบนถนนลูกรัง ฝุ่นเบาๆลอยฟุ้ง และท้องฟ้าที่เปิดกว้างเสมือนใจคนที่เดินมาไกลแล้ว เสียงเปิดคลิปของเตยหอมค่อยๆดังขึ้นพร้อมภาพไอหมอก บางที่ลอยผ่านแนวดอกไม้ริมทาง บางครั้ง เราไม่รู้หรอกว่า กำลังตามหาอะไร แต่พอถึงที่ที่เงียบพอเราก็จะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง หลังออกจากเชียงดาวเตยหอมโดยสารรถสองแถวเล็กๆที่ค่อยๆไต่ขึ้นเขา สองข้างทางเป็นทุ่งหญ้ารกร้าง สลับกับดอกไม้ป่า เธอหลับตาพิงหน้าต่าง ปล่อยให้แรงสะเทือนของล้อไหลผ่านร่างกาย พอรถจอดคนขับก็หันมาบอกอย่างอารมณ์ดีว่า ถึงแล้วครับแม่หอม เมืองที่มีดอกไม้บานทั้งปี ถนนในหมู่บ้านเป็นเพียงทางดินแคบๆที่มีหญ้าปกคลุมเกือบหมด เส้นจราจรแทบมองไม่เห็น แต่สองข้างทางกลับเต็มไปด้วยดอกไม้เล็กๆสีเหลืองสีม่วงสีขาว สลับกัน ราวกับถูกวาดไว้ด้วยมือที่อ่อนโยน บางที เมืองที่มีดอกไม้บานทั้งปี อาจไม่ต้องมีชื่อเสียง แค่มีที่ให้ใจพักก็พอแล้ว เต้ยหอมบันทึกเสียงไว้ในวิดีโออีกครั้ง เธอเดินเท้าผ่านตรอกเล็กที่มีกลิ่นดินชื้นผสมกับกลิ่นหอมของดอกไม้พื้นเมือง จนพบโฮมสเตย์ไม้ไผ่หลังหนึ่ง ติดลำธารเล็กๆป้ายหน้าบ้านเขียนว่าบ้านแม่ดาว ด้วยลายมือหวัดแต่สวยงาม ประตูบ้านเปิดรับด้วยเจ้าของบ้าน หญิงวัยกลางคนใบหน้าเรียบสงบ มีรอยยิ้มบางๆที่เหมือนรอใครบางคนมานาน มีห้องว่างไหมคะ เต้ยหอมเอ่ยพร้อมยกมือไหว้ มีจ้ะ ห้องท้ายบ้านติดลำธารเลย เสียงน้ำไหลจะกล่อมทุกคืน ถ้าไม่รบกวนหัวใจมากเกินไปนะลูก เต้ยหอมเอ่ยขอบคุณและหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเดินตามแม่ดาวไปยังห้องพัก ห้องไม้เรียบง่าย เตียงฟูกปูผ้าขาวสะอาด หน้าต่างไม้เปิดออกสู่แนวหมอกที่คลุมปลายต้นไม้ เธอสูดกลิ่นผสมระหว่างไม้เก่า กับกลิ่นดอกอะไรบางอย่างที่ไม่รู้ชื่อ นี่แหละ กลิ่นของการพักจริงๆ เธอบ่นกับตัวเองอย่างพอใจที่สุด หลังอาหารมื้อเย็น หญิงสาวนั่งอยู่ที่ชานบ้าน เธอจิบชาร้อนจากถ้วยเคลือบดินเผา แม่ดาวนั่งอยู่ข้างๆ กำลังล้างถ้วยจานช้าๆในอ่างไม้ เคยมีคนมาพักที่นี่อยู่นานมาก เกือบปีเลยละลูก เขาชอบวาดรูปดอกไม้ที่ไม่มีใครจำชื่อได้ ชอบตื่นแต่เช้า มาถ่ายหมอกบนยอดไม้ เหมือนมีอะไรในใจที่เขาไม่พูด แต่ภาพของเขามีเสียงของความคิดถึง แม่ดาวใจเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นเตยหอมนั่งเหม่อ หญิงสาวไม่ได้พูดอะไร เพียงพยักหน้าช้าๆ เธอเข้าใจแล้วว่า ในทุกสถานที่มีอดีตของใครบางคนซ่อนอยู่ และเธอเองก็กำลังกลายเป็นหนึ่งในความทรงจำของสถานที่นี้เช่นกัน รุ่งเช้าวันต่อมา เธอตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่เปิด แสงสว่างแรกของวันยังไม่ชัดเจน เธอคว้ากล้องขึ้นบ่าและออกเดินเท้า ไปตามคำบอกของแม่ดาวใจที่แนะนำว่า ถ้าอยากดูหมอกกับดอกไม้ ไปที่ลานหินข้างสวนชาของป้าสาเลยลูก วิวสวย แถมเงียบเหมือนใจเรา เตยหอมเดินผ่านรั้วไม้ไผ่ เสียงเท้าเหยียบบนใบไม้แห้งเบาๆ จะถึงลานหินเรียบที่มองเห็นภูเขาทั้งแนวเบื้องหน้า หมอกย้อยต่ำราวกับผ้าขาวบางวางพาด เธอยกกล้องขึ้น ถ่ายภาพเงาต้นไม้ไหวสะท้อนในแอ่งน้ำใส พออยู่ เงียบ พอใจมันเริ่มพูดชัดขึ้น เสียงในวิดีโอดังขึ้น ขณะที่กล้องจับภาพดอกไม้ไร้ชื่อข้างลำธาร และแมวสีเทาที่นั่งนิ่งข้างเด็กหญิงถักพวงมาลัยดอกไม้ ฉันไม่ได้ตามหาเขาแล้ว แต่ใจฉันยังเดินอยู่บนทางที่เขาเคยทำให้ฉันกล้าเริ่มเดิน อีกฟากหนึ่งของเส้นทาง มาตินนั่งอยู่บนรถสองแถวไม้โบราณที่ค่อยๆไต่เขาขึ้นมาช้าๆ โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แต่ในมือเขายังคงกำโปสการ์ดใบนั้นไว้แน่น ขอให้เธอยังอยู่ตรงที่มีดอกไม้บาน ฉันจะตามไปแบบไม่รีบไม่เร่งและไม่คาดหวัง เย็นวันนั้น เตยหอมนั่งอยู่หน้าจอคอมเล็กๆบนโต๊ะไม้ เสียงน้ำในลำธารเป็นพื้นหลังขณะเธอตัดต่อวิดีโอ ภาพสุดท้ายคือภาพเธอเองสะท้อนในกระจกข้างฝา รอยยิ้มของหญิงสาวในนั้นไม่ได้กว้าง แต่ดูเหมือนเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยชีวิต เมืองที่ดอกไม้บานทั้งปี ฉันเคยตามหาใครบางคน แต่วันนี้ ฉันเจอตัวเอง บานอยู่ตรงนี้ ขณะเดียวกันชายหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งกำลังเดินเลียบทุ่งดอกไม้หอบเป้หนักอึ้งไว้บนบ่าไหล่เขาสะพายกล้องเก่าๆและมีกลิ่นของฝุ่นดินติดเสื้อเชิ้ต เสียงฝีเท้าหนักๆลากบนทางกรวดหยาบ เตยหอมหันขวับไปเธอเบิกตากว้างเล็กน้อยเมื่อเห็นเขา ชายหนุ่มคนนั้นสูงผิวขาวจัดหนวดเครารุงรังพองาม และสายตาเหมือนคนเคยพบกัน ขอโทษนะ เราเคยเจอกันหรือเปล่า เธอเอียงศีรษะยิ้มบางๆ พระธาตุดอยสุเทพ3 เดือนก่อน เขายิ้มกว้างทันที โอ้ ใช่เลย คนที่แนะนำให้ผมลองถ่ายเงาคนบนบันได ว้าว โลกมันกลมจริงๆ เต้ยหอมหัวเราะ คุณชื่อแดนใช่ไหม ถ้าฉันจำไม่ผิด ใช่ครับ ผมแดน คนที่ยังถ่ายไม่ค่อยเก่ง แต่ชอบตามคนเก่งๆมาเรียนรู้ ทั้งคู่หัวเราะอย่างเป็นกันเอง เย็นวันนั้น เต้ยหอมนั่งฟังแดนเล่าว่า เขาตามหาสถานที่ที่พ่อของเขาเคยมาเมื่อ 20 ปีก่อน เมืองที่มีดอกไม้บานทั้งปี เขาเล่าว่ามีเมืองบนภูเขาที่มีกลิ่นดอกไม้ เหมือนช่วงเช้าของความรัก ผมเลยตามหาอยู่ครับ เต้ยหอมหัวเราะเบาๆ อาจจะใช่ที่นี่นะ เพราะฉันก็เพิ่งเริ่มฟังเสียงแบบนั้นจากใจตัวเอง กลางคืนผ่านไปช้าๆ ทั้งคู่เดินถ่ายภาพด้วยกันในลานดอกไม้ เธอสอนเขาวัดแสงด้วยมือ เขาสอนเธอเล่นกับเลนส์ฟิล์มเก่า และในเช้าวันถัดมา ก่อนแดนจะออกเดินทางต่อเขาถามเธอ คุณจะไปต่อไหม เธอพยักหน้า จะไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะเงียบพอจะฟังเสียงตัวเองได้ชัดกว่านี้ แดนยิ้ม พร้อมยื่นกล่องฟิล์มเก่าให้ งั้นเราคงสวนกันอีก ในเส้นทางของดอกไม้ เต้ยหอมรับกล่องนั้นไว้พร้อมรอยยิ้มบางๆ ก่อนปิดวิดีโอเธอพิมพ์คำบรรยายสุดท้ายไว้ว่า ฉันยังไม่รู้ปลายทาง แต่รู้แล้วว่าทุกที่ที่หัวใจสงบ คือที่ที่ฉันจะหยุดและยิ้มให้กับตัวเองได้ บางทีเราก็ไม่ต้องรู้หรอกว่าตรงหน้าเรียกว่าอะไร แต่แค่กล้าเดินไปก็พอแล้ว เสียงบรรยายเปิดคลิปของเตยหอมสะท้อนกล้องในพื้นหลังของไอหมอกยามเช้า พร้อมภาพเงาของคนสองคนที่เดินข้ามทุ่งดอกไม้ ไปสู่เนินเขาที่ไร้ชื่อ หลังจากพักอยู่ที่บ้านแม่ดาวในหมู่บ้าน แม่หอมมาได้2 คืน เตยหอมและแดนตัดสินใจเดินทางต่อไปยังที่ที่เด็กในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า มีสะพานไม้เก่าที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ เป็นสะพานที่คนเฒ่าเล่าว่า เคยใช้เดินลัดข้ามหุบเขาไปยังอีกหมู่บ้าน แต่เมื่อถนนลาดยางถูกตัดเข้ามา เส้นทางนี้ก็ถูกลืม แดนดูตื่นเต้นกับเรื่องเล่าทุกอย่างที่ไม่อยู่ในไกด์บุ๊ก ทางแบบนี้แหละที่ผมชอบสุดไม่มีใครเดินไม่มีใครเขียนถึง มันเลยยังมีเสียงของตัวเองอยู่ เตยหอมยิ้มรับขณะจัดกล้องใส่กระเป๋าเป้ เช้านี้ ทั้งคู่กำลังออกเดินทางจากโฮมสเตย์ เมื่อเสียงเล็กๆดังขึ้นจากข้างรั้วไม้ พี่จะไปสะพานที่ไม่มีชื่อใช่ไหม เตยหอมชะงัก หันไปมองเด็กชายราว10 ขวบใส่เสื้อยืดตัวหลวม สะพายย่ามผ้าทอสีจางๆ เดินมาพร้อมสุนัขพันธุ์ไทยสีน้ำตาลหูตั้งหางยาว ผมชื่อภูคาครับ เป็นหลานของอุ้ยดาวใจครับแล้วนี่ก็เจ้าสิงโต มันจะเดินนำหน้าก่อน แต่มันจะรอเราเสมอ พวกผมรู้ทางเดี๋ยวจะพาไป มาครับตามมาเลย แดนหัวเราะเบาๆอย่างถูกชะตา จริงเหรอ แล้วนานแค่ไหนแล้วที่หนูเคยไป ล่าสุดก็เมื่อเดือนก่อนครับ มีลุงคนหนึ่งไปนั่งเขียนอะไรนานมากแต่ผมไม่อ่านหรอก แค่นั่งฟังเสียงน้ำเฉยๆเตยหอมก้มลงลูบสิงโตที่เดินมาคลอเคลียไม่ห่าง ไปกับพี่ ไหวไหม ไหวครับแต่พี่ต้องซื้อขนมให้ผมกับสิงโตคนละหนึ่งชิ้นตอนกลับนะ ทั้งคู่หัวเราะ ก่อนจะตกลงให้เด็กน้อยเป็นไกด์นำทาง ทางเดินขึ้นเนินในป่าเบญจพรรณ แสงแดดลอดร่มไม้พร่างพรายเป็นจุดๆเสียงรองเท้ากระทบดินเบาๆ กับเสียงสิงโตหายใจฮือๆอยู่ข้างหน้า ด้านเอ่ยถามเพื่อนร่วมทางตัวน้อย ภูคาโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร อยากเป็นคนวาดแผนที่ครับ แต่แผนที่ของผมจะมีทางที่คนลืมวาดไว้ด้วยนะ เต้ยหอมหยุดเดินหันมามองเด็กชายอย่างแปลกใจ ทำไมถึงอยากวาดแผนที่แบบนั้นล่ะ เพราะผมชอบที่เงียบๆครับ ที่ที่ไม่มีใครวาด มันจะมีเสียงของต้นไม้กับเสียงใจเรา ไม่เหมือนในเมือง อีกอย่างผมเกิดที่นี่ผมจึงรักที่นี่มากครับ แดนหันมามองเตยหอม และก่อนจะยิ้มอย่างรู้กัน พวกเขาเหมือนเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กซ้อนทับในดวงตาของเด็กชายผู้นี้ เตยหอมเริ่มบันทึกเสียงในกล้องเบาๆ บางครั้ง คนที่พาเราไปสู่ที่ที่เราไม่คิดจะไป คือคนที่ไม่เคยอยู่ในแผนของเราเลย หลังจากเดินฝ่าหญ้าและข้ามทางลำห้วยเล็กๆมาไม่นาน ท่ามกลางเนินเขาที่ไม่มีชื่อ เด็กชายชี้นิ้วไปยังโครงไม้เก่าๆที่ทอดตัวข้ามหุบเล็กๆที่นั่นแหละครับพี่ สะพานที่ไม่มีชื่อ ไม่มีใครอยู่แต่ก็ไม่เคยหายไป แดนหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพทันทีขณะที่เตยหอมยืนนิ่ง เสียงลมตีเบาๆที่ไม้กระดาน เรียกความทรงจำในใจเธอกลับมา เธอหันมองแดนและพูดเบาๆถ้าเราเดินสวนกับใครบนสะพานนี้ และวันนี้เราได้กลับมาอีกครั้ง แปลว่า เราไม่ได้เดินหลงหรอกใช่ไหม แดนพยักหน้าช้าๆหรือบางทีเราแค่ต้องข้ามมัน ด้วยคนที่เข้าใจเราคนใหม่ ทั้งสามคนนั่งพักใต้ต้นไม้ใกล้สะพาน เตยหอมจดบางอย่างลงในสมุด ภูคาแบ่งขนมให้สิงโตที่หมอบอยู่ข้างๆและแดนนั่งลูบกล้องตัวเก่าในมือ เตยหอมเงยหน้าขึ้นจากกระดาษแล้วพูดเบาๆขอบคุณนะภูคา ที่พาเรามาเจอสะพานที่ไม่มีชื่อ แต่ทำให้ใจเรารู้จักทางกลับตัวเอง เด็กชายยิ้มกว้าง สะพานนี้จะไม่มีวันหลงทางหรอกครับเพราะมันอยู่ที่นี่ อยู่ในที่ที่เงียบพอจะได้ยินเสียงของใจ มาตินเดินมาถึงแม่หอม เย็นวันเดียวกัน เสียงรถสองแถวจอดหน้าหมู่บ้าน ชายหนุ่มสวมเสื้อยืดสีซีดและหมวกใบเดิม เขาเดินตรงไปยังบ้านแม่ดาว เจ้าของบ้านยิ้มต้อนรับและพูดเบาๆหนูเตยหอมไปเดินเขากับเพื่อนต่างชาติเมื่อเช้าค่ะ บอกว่าอยากไปหาสะพานไม้ที่ไม่มีในแผนที่ มาตินยิ้มบางๆและมองขึ้นไปยังแนวเขาที่ลับแนวสายตา เธอเจอมันแล้วสินะ สิ่งที่เธอตามหา เตยหอมนั่งเขียนโปสการ์ดใบบาง คราวนี้ไม่ได้ส่งถึงใคร แต่เป็นคำพูดของตัวเอง เตยหอม จำไว้นะว่าวันหนึ่งเธอเคยข้ามสะพานที่ไม่มีในแผนที่ ด้วยเท้าที่เจ็บนิดหน่อย กับใจที่อุ่นขึ้นทุกทีเมื่อมีคนเข้าใจเธอเดินข้างๆแดนยื่นผลไม้แห้งให้เธอและพูดติดตลก ถึงสะพานแล้ว ต่อไปเป้าหมายคือหาแหล่งกาแฟที่ไม่มีใน Google Map ไหม เตยหอมหัวเราะ ฉันเคยคิดว่าสะพานเชื่อมคนสองฝั่ง แต่บางสะพานมีไว้ให้เรารู้ว่า เราเดินต่อได้แม้ไม่มีใครรออีกฝั่งก็เถอะ เสียงลมพัดผ่านกล้องเบาๆ ภาพสุดท้ายคือเงาของคนสองคนบนสะพานไม้ที่เก่าแก่แต่มั่นคง บางครั้งการเดินทางไม่ใช่การตามหาใคร แต่คือการกลับไปฟังเสียงที่เราลืมฟังไปนานแล้ว เสียงของหัวใจเราเอง ภาพเปิดคลิป จากช่องของเตยหอม เป็นภาพเงาของภูเขาเบื้องหลังม่านหมอกยามเช้า สะท้อนแสงอุ่นสีทองอ่อน พร้อมเสียงลมหายใจบางเบาของเช้าวันใหม่ หลังออกจากหมู่บ้านแม่หอม เตยหอมและแดนเดินเท้าต่อไปยังหมู่บ้านที่ไม่มีใครเขียนไว้ในแผนที่ ชาวบ้านเรียกมันว่า ดงสารุ้ง สถานที่ซึ่งขึ้นชื่อว่ามีดอกไม้เปลี่ยนสีตามฤดูกาล ลำธารที่ไหลผ่านหน้าหมู่บ้าน สะท้อนแสงอาทิตย์จนดูเหมือนสารุ้งระยิบระยับ ผู้คาเด็กชายตัวน้อยพร้อมเจ้าสิงโตสุนัขคู่ใจ เดินนำทางให้เหมือนครั้งก่อน เขาเล่าเรื่องต่างๆอย่างตั้งอกตั้งใจ เต้ยหอมหัวเราะเบาๆ ขณะที่แดนฟังเงียบๆ แต่แววตาเต็มไปด้วยความหมาย ตรงทางข้ามลำธารนั่นมีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ไม่มีคนอยู่มานานแล้ว แต่มีคนเคยมารอที่หน้าบ้านนั่นครับ เต้ยหอมหันมามองเด็กชายอย่างสนใจ รอใครเหรอคะ เด็กชายยิ้มบางๆไม่รู้ครับเขาไม่พูดอะไรเลย แค่นั่งมองเข้าไปในบ้านแล้วก็เดินกลับตอนเย็นๆ เหมือนแค่ต้องการมาดูว่าใครยังอยู่หรือเปล่า เต้ยหอมนิ่งไปและบันทึกประโยคนั้นลงในสมุดเสียงเงียบๆ บ้านไม้หลังนั้นตั้งอยู่บนปลายเนินลำธาร แดนเดินเข้าไปช้าๆ เศษกระดาษเก่าในลิ้นชัก โต๊ะเขียนหนังสือเก่าและกล่องไม้ที่วางทิ้งอยู่ใต้บันได เตือนเขาถึงสิ่งหนึ่งที่เขาตามหามาทั้งชีวิต แดนเปิดกล่องไม้ออกเจอสมุดบันทึกเดินทางของใครบางคน หน้ากระดาษเหลืองแต่ยังชัดเจน เดือนนั้นพายุเข้าแต่เรายังไปถ่ายรูปดอกไม้หน้าบ้าน เธอยิ้มกับแสงแดดที่ลอดฝน เหมือนเธอรู้ว่าชีวิตมันสวยงามได้แม้ในวันที่เปียกที่สุด เตยหอมเดินเข้าไปข้างแดน เป็นบันทึกของพ่อคุณเหรอ แดนพยักหน้าเบาๆ ผมไม่เคยรู้ว่าเขาเคยอยู่ที่นี่ แต่มันอธิบายหลายอย่างเลยล่ะ ว่าทำไมเขาถึงรัก แสงยามเช้า รักภาพเงา และเงียบเสมอเวลาเล่าเรื่องแม่ เขาวางมือลงบนหน้าสมุดและพูดเบาๆเหมือนคุยกับตัวเอง บางทีการตามหาอดีตของเขาก็คือการยอมรับว่า ผมไม่ได้หลงทางหรอก แค่ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตามหาคำตอบจากความเงียบอยู่ ในห้องเล็กๆหลังบ้าน เต้ยหอมพบกล่องกระดาษแข็งเก่าๆ ในนั้นมีภาพสีน้ำหลายใบ บางใบซีด บางใบยังชัดเจน หนึ่งในนั้นคือภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ กล้องแขวนคอ และผมยาวปลิวตามสายลม ใบหน้าที่เหมือนเธอราวกับกระจก เธออึ้งไปชั่วครู่ ใต้ภาพมีลายเซ็นจางๆว่า D2H เธอหยิบขึ้นมาเบาๆ แล้วเอ่ยถามชายหนุ่มว่า พ่อคุณวาดภาพเก่งเหรอ แดนนิ่งและหัวเราะแผ่วๆผมไม่รู้เลย ผมรู้แค่ว่าเขาเคยพูดถึงผู้หญิงที่เขาเคารพในสายตา เธอมองโลกเหมือนแสงลอดต้นไม้ อาจเป็นคุณก็ได้ หรือใครสักคนที่คุณทำให้นึกถึง เตยหอมยิ้มและเก็บภาพใบนั้นลงในสมุดบันทึกของเธอ เสียงบรรยายในวิดีโอ บางครั้งเราไม่ต้องรู้ว่าใครมองเราอย่างไร แค่รู้ว่าเราเคยทำให้ใครคนหนึ่งอยากบันทึกเราไว้ ก็เพียงพอแล้ว ทำให้เรารู้ว่าเรามีความหมาย ตอนเย็นวันเดียวกันมาตินเดินทางมาถึงบ้านไม้หลังเดียว ในหมู่บ้านดงสารุ้ง ห่างกันเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเตยหอมและแดนออกเดินทางต่อ เขาเดินรอบบ้านเงียบเชียบมือแตะที่ประตูไม้ที่ปิดไว้ เธอเคยมายืนตรงนี้ใช่ไหม เสียงลมพัดเบาๆไม่มีคำตอบ มีเพียงดอกไม้ริมทางที่ไหวตามลม และเงาของเขาที่ทอดข้ามเฉลียงไม้ ชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านแล้วหยุดยิ้มให้มาติน เมื่อเช้ามีสาวผมยาวกับชายต่างชาติมานั่งอยู่นาน เธอถามถึงสะพานดอกไม้และเรื่องคนที่เคยมาวาดภาพที่นี่ มาตินพยักหน้าอย่างเข้าใจ เธอเจอคำตอบแล้วสินะ ฉันดีใจ เขาหันหลังให้บ้านหลังนั้นเดินกลับไปทางเดิม พร้อมสายตาที่นิ่งสงบขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ดงสารุ้ง ฉันเคยกลัวการไม่พบกันอีก แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าการไม่เจอกันอีกอาจเป็นคำตอบที่สวยที่สุดในบางบทของชีวิต ขอบคุณที่เคยรอ ขอบคุณที่เดินต่อ ขอบคุณที่เคยเห็น เคยเป็นใครสักคนที่ทำให้เราอยากรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ภาพสุดท้ายในคลิปคือสายรุ้งจางๆ ที่โค้งอยู่เหนือหมู่บ้าน ท่ามกลางแสงแดดยามเย็น และเสียงหัวใจที่เงียบสงบ